สวัสดีครับ ก็อยู่กับ goodbet711 นะท่านผู้ชม อ่ะลุยหน่อยเลยครับลุยหน่อยหมายแรก 2K ไปที่แดงครับ มาดูว่าจะแจ่มๆให้เราหรือเปล่านะท่านผู้ชม จะแจ่มๆหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มี7กับ3ครับท่านผู้ชม6นะกงกงมา อุ้ยรอดป่ะเนี่ย6กับ1ไม่รอดครับ7กับ2มาด้วยกันตั้งแต่เปิดแรกทำไมไม่มา เสียดายเลยนะครับท่านผู้ชมเสียดายเลยนะแบบนี้นะ อีกทีดูดิท่านผู้ชม ไม้นี้อีกทีดูดิ จังหวะนี้จะมาหรือเปล่า มีกงกับกง เขา3นะ รอดไหมเรา6ครับกงกงเข้าไป กงกงเข้าไป โป๊ะ ใน6ว่ะท่านผู้ชม ครึ่งหนึ่งแค่นั้น <laughs> ก็ไปอยู่ที่ น้ำเงินอีกทีไหม ไปอยู่ที่น้ำเงินอีกทีนะครับท่านผู้ชม 3.5K ไม้นี้ไม่มาแยกย้ายนะครับ เป็นไม้เต็งซะด้วย มาหรือเปล่าท่านผู้ชม มี6กับ5ครับ2 3ป่ะ6นี่ไงสวยงามครับ แยกย้ายเลยท่านผู้ชม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ